มีนิมิตเห็นเรื่องวัดล้างแห่งนี้ก็ได้มาตามหาดูก็มารู้จักอยู่ว่าที่ตำบลน้ำมงอำเภอท่าเกะจังหวัดต้องคายก็ได้มาบนเพลนเพลียนอยู่แ,แรกๆมาก็ลำบากยังเป็นปากที่ลกอยู่แล้วก็มีสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายนะมาคืนแรกก็ฝนตกหนักเลยเปียกหมดทั้งคืนต้องเดินตลอด ฟ้าก็แลกตลอดเราไปต่อมาตกทุกวันทุกวันจนหลายวันอะ่ะจนเกือบเก้าวันสิบวันนั่นแหละถึงหยุดพอหมดพายุแล้วก็ถึงหยุดพอหยุดแล้วก็ได้โทรหาญาติโยมให้มาช่วยกันบริจาคช่วยกันซื้อสังกผีสัสร้างห้องน้ำให้ได้อยู่ได้อาศัยเลยเพราะว่ามีวินิยหมายที่ดี ได้มาอยู่ตรงนี้ก็มีนิมิตที่ดีฝันดีเกียบเทียบบ้านเราว่านะฝันเห็นพระธาตุเจดีย์อย่างเงี้ยฝันเห็นเทพเจวดามานุโมทนาสาธุการอย่างเงี้ยนะก็เลยมีกําลังใจที่จะต่อสู้เพื่อรู้ว่าถานที่ตรงนี้เป็นวัดเกา่าวัดล้างมานานหลายร้อยปีพอดีญาติโยมก็มาศรัทธาในช่วงมาอยู่ใหม่ไม่รู้จักใครหรอกครั้งแรกก็ยังไม่เคยมาสถานที่อย่างนี้เลย มาครั้งแรกก็เกิดประทับใจในมีนิมิตฝันที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดแล้วก็พบเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้พบในสิ่งที่ไม่เคยพบได้เจอญาติโยมที่ยังไม่เคยรู้จักกันก็ได้มีแต่สิ่งที่ดีๆเลยได้ตั้งใจอยู่หลายวันหลายวันไปก็ยิ่งรู้จักญาติโยมหลายคนไปพอ,อรู้จักหลายคนไปต่างแต่ละคนก็พูดว่าวัดอย่างนี้เป็นวัดเก่าโบาราณอยากให้เราอยู่เพื่อพรมรุงทุกปฏิสังขร ให้เป็นวัทีิสมบูรณ์เราก็ได้ภาวนาอยู่สองสามเดือนพอมีญาติโยมมาศรัทธาเยอะๆชาวบ้านน้ำมงเราหรือบ้านใกล้เรือนเคียงและชาวท่าบอเราก็เลยมาทากันสร้างหลังจากนั้นเราก็ลเลยเริ่มสร้างศาลาหลังเล็กๆพอได้อยู่ได้ฉันพัะทหารแล้วไดอยู่มาอยู่มาก็ได้มีนิมิตหลายๆอย่างเลยสร้าง นี่เมตเห็นพระธาตุเจดีย์เก่าพระธาตุเก่าสามองค์เราไปคิดว่าเราจะสร้างองค์ใหม่ขึ้นมาอีกสามองค์เพราะเราไม่คิดว่าจะได้บูรณะองค์เก่าขึ้นมาเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปยังไงเพราะเรายังใหม่ในสามทิงนี้เราก็ไม่มีโยมเพราะเราเป็นคนที่ถิ่นอื่นมาอยู่นี่พออยู่ไปอยู่มาก็มีญาติโยมญาติบุญไม่ว่าจะเป็นโยมธนพรไม่ว่าจะเป็นโยมบูรณีหรือว่ายุคเก่าให้ความอนุเคราะห์ เือภูนวัดดล็น้อยเรานํารถแท็กเตอร์ซึรถไถน,นั่นแหละมาช่วยกันปรับพื้นที่หลายสิ่งหลายอย่างเราก็ได้หาดินหาเงินทั้งหลายมาร่วมกันผมสถานที่อย่างนี้ก็เป็นทรัพย์มากมายอยู่ก่อนที่เราจะได้สร้างพระธาตุจ่ดีขึ้นมาคือว่าที่แรกก็สร้างองค์ใหม่เลยนะก็ด้วยว่าเชื่อมั่นในสถานที่อย่างนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าสถานที่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่ิ้ิทหวานเห็นคนหลายๆมือมาปวอนลําให้จะเป็นชุดทองบ้างชุดเขียวบ้างเราก็เลยมีกําลังใจที่จะต่อสู้เพราะสารที่ตรงนี้ดลดมากลกจนไม่มีใครกล้ามาอยู่อามาเข้ามาก็ยังมีงูเยอะแยะมากมายเพราะตรงนี้เป็นดอนเดียวที่ที่อยู่ระแวกนี้งูก็ต้องชุกชุมไม่ว่าจะเป็นงูเห่าหรืองูเหลือมต่างสิ่งต่างๆล่านี้แหละที่มาได้ ได้อยู่จนถึงทุกว um ันนี้ก็ด้วยชาวบ้านน้ำโมงชาวบ้านใต้เคียนให้คงอูทมดูแลอย่างดีนะก็กว่าจะถึงวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ห้าปีกว่าแล้วจะถึงหกปีอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็เพราะฉะนั้นก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายที่เราเป็ร่วมสร้างกันมากว่าจะถึงวันนี้เราต่อสู้กับอะไรมาบ้าง ม่ว่าจะเป็นต่อสู้เรื่องการผมที่หรือสร้างเสนาสนะสร้างสราการเรลียนแม้แต่สร้างพระธาตุเจดีย์แม้แต่สร้างองค์พระธาตุเก่าขึ้นมาตอนนี้ก็จะสําเร็จบริบูรณ์ตอนนี้ก็เหลือแต่ชั้นล่างที่ททเป็นบัวขว้อบัวหงายแต่ยังไม่ได้ทาสีตอนนี้แต่ต่อไปก็จะเป็นองค์ใหญ่ที่เราได้ตักขึ้นมาตอนนี้ก็ถึงชั้นที่สามแล้วจะขึ้นชั้นที่สี่แล้วน,นี่คือโครงสร้าง แต่เรายังขาดจะถูกปัจจัยเยอะแยะมากมายก็อยากให้ชาวบ้านน้ำมงหรือชาวบ้านใกล้เรือนเชียงหรือชาวคนทั้งหลายพูดหรือศาสนาพทธมาช่วยกันสร้างพระธาตุเจดีร่วมกันเพราะทาไมถึงสร้างโตรดีตะมาก็ไปมาหลายที่เขาไม่เคยสร้างเท่าไรส่วนมากจะช่วยเหลือครูอาจารย์สร้างมาอยู่เชียงรายก็ช่วยกันสร้างมาแต่ตรงนี้มันนิมิตเห็นพระธาตุทียดียงก็เลย คิดจะสร้างลองดูเราไม่ตั้งใจว่าจะสร้างใหญ่หรอกเราจะสร้างพอกําลังเรามีเพราะได้ไปศึกษากับหลวงพ่อสมานที่วัดสังฆทานท่านให้ปัญญาว่าผมมีร้านเดียวผมยังสร้างได้ทั้งสามพระองค์เลยที่จังหวัดบ้านท่านที่กลางท่านก็ว่าจะมาสร้างช่วยตะมาท่านจะมาสอนรมด้วยตมาไปเชื่อมันในครูบาอาจารย์ท่านพูดอย่างนั้นจะมีกําลังใจท่านก็ให้ของดีมาเพื่อกําลังใจในการสร้าง พอได้มาสร้างปรชาบ้างก็ช่วยเหลือเพื่อคูณกันทุกอย่างจากปีหนึ่งก็เป็น2ปี3ปี4ปี5ปีเกน5ปีกว่าจนหกปีแล้วก็ท่านทั้งหลายก็เห็นเสนาสนะที่เรามาสร้างขึ้นมาเมื่อจะเป็นถนนล้มทางหรือไฟฟ้าทั้งหลายทั้งปวงสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ใช้จตุปัจจัยมาหลากหลายจากต่างประเทศบ้างจากอเมริกาบ้างย่าทุนย่าธรรมของโยมยุคพยาว์โคเลอร์หรือ ไอโยโมโรเจอร์ทรเลอร์นี่นะที่เป็นที่เป็นกําลังใหญ่ของสมาพันธก่อนเพราะว่าคนทํางานทั้งห้าสิบคนไม่เท่ากับเครื่องจักรทางานบันหนึ่งกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้การเวลาตั้ห้าปีกว่าเราจะประสบากให้ยายิโยมศึกษาผูชนทั้งหลายด้วยช่วยกันในการสร้าง,งาร,รัธาตุเจดีการสร้างวะธาตุเจดีจะมีอาณาสงยิ่งใหญ่าตมาไปศึกษาในขร้ไตรปิดกหรือศึกษาใน ในพุทธประวัติหรือศึกษาในพุทธ,ธกิจที่พระเจ้าได้ตัดไว้ครั้งหนึ่งพระศาสดาของเราเกิดมาเป็นคนยากเข็เป็นคนตักฟืนขายอานิสงส์ของท่านสร้างออก่อเจรดีไซน์ครั้งนั้นคือวันนั้นเหนื่อยมากท่านมานั่งที่หาดทรายท่นนึกเห็นทรายที่ง,า,ง,งามๆท่านก็เลยก่อ,อกเกรดีไซน์พระศาสดาของเรานะชาที่ท่านเกิดเป็นชาติที่ยากเข็นก่อเกียร์ด้ขึ้น ท่านก็เลยถอดเสื้อที่ไม่ไม่งามของท่านเป็นคนยากเข็นพวกเราก็ย่อมรู้ดีท่านก็ตัดเป็นธงคิวแล้วปรับตรงเกาะที่เกดีไซน์ท่านท่านก็ถวายแด่พระสมบจ้าในพุทธกัปนั้นอานิสงส์ของท่านสร้างกกอนเกดีไซน์ทั้งนั้นท่านได้มีอานิสงส์มาเกิดเป็นพระสมบัเจ้าสมณโคตรของเราทุกวันนี้อาตมาก็เกิดอ,อยากสร้างอยากมีบุญมิวาสนาพออาระธรรมเกิดมาชาตินี้ก็ลําบากเป็นคน บรรณ์เนาะเป็นชาวได้ขาน,นาดแยกที่พี่น้องก็ไม่ได้มีเงินทุนอมมากมายที่เราจะได้สลับมาสร้างรัฐบาอารามดุปติสงข์หรือว่า,าอ,อารามเก่าก็เลยเริ่มต้นครั้งแรกประกอบเคอร์รี่ไซส์สร้างพระธาตุเจดีย์ซา์ก่อนทุกป,ปีก่นะอเป็นเจดีย์ซา์ทุกป,ปีอันนี้สงกรานต์เคอร์รีย์ซา์ถวายเหนในพระพุทธศาสนาที่เจ้ารณาได้ว,ว่าอันนี้สงฆ์หกสิบกับโยม อาตมาก็สนใจกันทีแม้แต่ขอาเจริสายังมีอนุสงฆ์ถึง60กับและถ้าเราสร้างพระธาตุเจดีย์องค์สําเร็จคงที่มีอายุย,ยืนยืนหลายร้อย,ยหลายพันปีจะขนาดไหนเราก็ได้ไปค้นคว้าดูในาาพระไตรปิฎกในภูกิจในอนิสงส์ต่างๆปรากฏว่าการสร้างพระธาตุเจดีย์ที่หล,ล่อหลอมด้วยหินหินปูนทรายมีอนุภาพมีอนิสงส์ถึง80กับ เพิ่มจากการก่อเกดีสารอีกเป็น80กัปแม้แต่สร้างโบสถ์ยังมีอนิสงแค่40่สิกัปพัฒมาเลยว่าชาวบ้านเราก็ไม่มีคนที่มีทรัพย์มีเงินมีทองมากมายเพื่อว่าเราสร้างบารมีเลยพาญาติโยกสร้างเกดีสารแล้วก็สร้างพระาธาตุดีๆเพื่อเราจะมีอนิสง์เพื่อในบัณฑข้างหน้าเราจะได้มีความอุดมสมบูรณ์มีความเจริญมีความเป็นมงคลและสิ่งที่สําคัญพวบคุมข้างหน้าเราควบคุมจะไปสู่ที่ดี นี่คือเป้าหมายละมาที่พา,ายาโยกสร้างตรงนี้นะได้เป็นสร้างความหมายมันมีพระธาตุเก่าอยู่สามองค์อาตมาเลยสร้างองค์ใหม่ขึ้นมาแทนสามองค์เข้ากนันี่คือเจตนาที่ได้ปารบก,กับญาติโยมชาวบ้านโมูเราว่าจะเป็นคณะวารกวาสิกาบ้านใกล้เรียงเทียนทม่งกัน ก็ได้ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการชาวบ้านว่าจะเป็นอพ่อแม่แสวงรืจะเป็นโยมอุเรณีหรือหลากหลายคนที่เอ่ยชื่อมาไม่ว่าจะเอ่ยชื่อก็ะดีล้วนแล้วจะเป็นส่วนสําคัญเป็นกาลังสำคัญของบำรุงวัดเก่าโบราณแห่งนี้ทุกๆคนต่างกวุต่างทำหน้าที่กันราะฉะนั้นก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายมาเป็นกําลังช่วยชาวบ้านน้ำมงเราหน่อยช่วยอำเภอท่าบ่อเราหน่อยช่วยจะได้บุรณะวัดดอนน้อยนี้ให้มีความบริบูรณ์ ให้มีความสมบูรณ์พัดเทียมกับวัดอารามที่อยู่ในเมืองบ้างนี่คือเกตนาของเราเพราะการสร้างไว้เราก็ไม่ได้เอาไปนะแต่มาก็เป็นคนที่อื่นสร้างไว้ก็จะเป็นสมบัติของพุทธศาสนาเราเป็นสมบัติของชุมชนของเราน้ำมงคเรามาใช้สอยให้เกิดประโยชน์ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนพระศาส,าาสดาได้เพราะชาวน้ำมงเราชาวทบอเราิชาวนักปาเรา เป็นดินแดนที่ไฝ่ในบุญนะอาตมารู้ว่าไฝในบุญทุกท่านแต่ตรงนี้ก็เป็นริมแม่น้าโขงห่างจากแม่น้ำโขงไม,มไ่แค่กิโลกว่านิดหน่อยเกษตรก็ฝ่าให้ญาติโยมทั้งหลายนะช่วยเหลือเพื้อกูประเมินกระแสเงนเจริญเพ่งเรื่องขึ้นหน่อยฝ่าไ้อยากให้สัมภาพเอดีสามพระองค์นี้หรือสภาพณพี่น้องนี้สําเร็จลุล่วงได้ดีบัดน,นี้อาตมาก็ได้มีญาติโยมมาอีกท่านหนึ่งคือชื่อว่า ให้งประยุนนันลาท่านก็มีเจตนามีหัวจิตหัวใจคล้ายธรรมาได้ปรึกษาหารือสำเร็จการก่อสร้างบูรณะวัดเก่าแห่งนี้ก็เลยได้มีวันนี้ขึ้นมาได้เดินทางเริ่มต้นได้บูรณะวัดได้บูรณะพระธาตุเก่าขึ้นมาสําเร็จแล้วก็ได้มีนิมิตฝันว่าถ้าท่านทําพระธาตุเก่าสําเร็จท่านก็จะทําอะไรก็จะสําเร็จตามที่ท่านปรารถนาอาตมา บำรงก่อนแล้วพระธาตุเก่านะเอาอกิจเก่ามาก่อไว้แต่ยังไม่สมบูรณ์อัตมากเ็เลยมีนิฝันเห็นพระธาตุเจดีย์องค์ตถมที่เราความเบมแล้วก็สมัยก่อนที่พระาหารท,ทั้งยุคของยุคของพระเจ้าอาโศกที่ส่งพราหารนาเไยแผ่ในดินแดนประเทศไทยเราดินแดนชุมพรทีีบเรา ได้สร้างพระาธาตุพระมหา,าธาตุเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไ้อาตมาก็ตัวน,นั้นมาเป็นแบบถามทําทแล้วก็มีนิันที่ดีแล้วก็มาบอกว่าถ้าท่านทาสําเร็จแล้วท่านก็จะสาเร็จสมบัตปปิถนาีนสิ่งที่าต้องการเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ทุกคนช่วยกันสร้างองค์ใหญ่ต่อไปเพราะองค์เล็กเสร็จแล้วรอแต่ทาสีทั้นสุดท้ายตอนนี้กําลังสร้าง กำลังทำช่างกำลังทำบวกเพิ่มบวหงายอยู่เจนะ้าท่านก็ฝากไว้ท่านโยมมีอะไรไหมหรือในห้างประย์จะมีอะไรจะถามไหมจะถามพระอาจารยองค์ใหญ่ของเราพระธาตุสาม,สามรูปใช้งบประมาณการสร้างเท่าไรก็วิศวกรเขาออกแบบมาวิศวกรแต่ก่อนคนเขียนก็คือวิศวกรของกระทรวงท่องเที่ยว เห็นไว้แต่ไม่มีการประเมินราคาไว้เพราะตอนนั้นเราคิดว่าเราจะไม่ทําใหญ่แต่ตอนนี้เราเห็นญาติโยมผู้มีทรัพย์มากจะเข้ามาช่วยเยอะแล้วก็เลยไปตีแบบไปสเก็ตแบบมาเราใช้สถาปนิกออกแบบมาตอนนี้ถ้าเราใช้วัตถุธรรมดาก็จะใช้ก็ประมาณ20ล้านแต่ถ้าใช้วัดสดุที่ดีเข้ามาหน่อยก็จะเพิ่มไปตามตามที่เราต้องการโครงโครงสร้างของอาจารย์ที่สร้าง่าพัดี คงใหญ่สามรูปนี้ที่ตอกเข็มแล้วก็การต่อสร้างได้อยู่ในระดับต้นๆระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ตอนนี้คืออันนี้คือโครงสร้าง,โค,ง,างโครงสร้างก็เกินรึ่งแล้วเพราะว่าเหลือแต่ส่วนยอดแต่เรื่องที่เราจะทําต่อไปคือเราจะนําผดเข้ามาแล้วก็นําช่างมาแล้วทำลวดลายแล้วก็ทําเป็นศิละปะเพราะว่าเราสื่อสารนึงพระธาตุ สามนีเพื่อธาตุพี่น้องเพื่อเราจะเชื่อมโยงคนกขมรไทยแล้วก็ลาวหรือละคือไทยแล้วก็ลาวแล้วกัมพูชาร่วมโครงการมมาก็จะมาบร้จัดมีญาติโยมที่กัมพูชาหลายท่านกาจะมาก็มีครูาจารย์ที่กัมพูชาด้วยแล้วก็นในเมืองลาวก็มีด <ไป S 1> <ว>้วยตอนนี้พระอาจารย์ขาดงบประมาณอยู่ประมาณเกือบยี่สิบล้านใช่ไหมฮะถึงจะเสร็จใช่ต้องงบไว้ตรงนั้นนะ่ะเพราะว่าวิศวกรไอ้สถาปนิกออกแบบมา โดยประมาณคือ20ล้านที่เราจะสร้างตอนนี้ก็รู้สึกว่าหมดประมาณ4ล้านได้ครัาอานารที่ขึ้นโครงสามลูกครับคิดว่า4ล้านกว่าแล้วเพราะว่าเหล็กตะกอนนี่ไม่แพงแตั้งแต่โดนโควิดมันอิ่เหล็กขึ้นเกือบเท่าตัวะตะกอนเหล็กไม่แพงท่านี้นะเพราะว่าเหล็กมันแพงมากเส้นหนึ่งก็ตก300กว่าบาทเกือบ400ตะกอนเนี่ยซื้อใหม่ๆสร้างใหม่ๆเส้นละ280บาทแต่ตอนนี้380บาท ก <ผม S 1> างตัวผมเองผมก็สัทธาพระอาจารย์เพราะท่านอยู่ในป่ามาสิบหกปีห้าสิบหกพรรษาอยู่ในี้ในป่าช่วงนั้นท่านฉันเจอ,อยู่แล้วก็เดินผู้ดงมาก็มาอยู่เป็นวัดล้างเล็กๆคือ,อเหมือนเกาะเกาะหนึ่งใช่ไหมพระอาจารย์ใช่เป็นวัดล้างที่ไม่มีอะไรแต่มีแต่ร่องรอยคำว่าเป็นเศษ ไอ้ก้อนอิสระหักพังไว้อนะห้สก็ครางห์ขยายได้ได้แปไลไร่กว่าแล,แล้วเราก็ญาติโยมก็พอทำพระป่าได้ก็มาซื้อที่เพิ่มอีกแล้วกะที่เก่าที่เราให้ชาวไร่ชาวนาเขาขยับออกเปสวน,นเล็กๆก,กน้อยนที่ละงานบ้างได้ยินเจ้าบ้านเขาพูดกันนะฮะข่าวว่าอาจารย์มีเวลาได้นิมิตมานี่ อาจารย์พูดอะไรก็เป็นหวยถูกหวยทั้งนั้นแล้วก็ส่วนมากพระอาจารย์จะไม่ค่อยบอกแล้วก็เจอรมลดทันไหนมีส่วนมากหวยยะอ,อตรงๆนะฮะชาบ้านก็พูดกันนะฮะอ๋ออันนี้มัน ความฟุบอะมาว้ามาไม่โอยู่มานั่นแหละไม่ถือว่าความบังเอิญนะบังเอิญใช่ไหมครับเรื่องแต่บังเอิญทาไมบังเอิญแทบทุกเดือนครับอาจารย์เป็นบ่อยก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันบังเอิญตลอดอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเจิมบ้านเลขที่เมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมาผมมาพระป่ามาทอดกับพระอาจารย์ฮะพระอาจารย์บอกว่าหางพระป่าเก้าเจ็ดเก้า มันก็ตรงๆสามตัวผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นการบังเอิญหรืออะไรเนี่ยมันมันเป็นบาร,รมีเป็นบุญของวัดอ่าเรามากกว่าเพราะว่าเจ้าที่ตรงนี้เจ้าวัดเจ้าวาแล้วก็พระอาจารย์ด้วยสักสิสูมคิดนะฮะอันนี้จะมาชื่อว่านายโยมท่านนี้นะเกี่ยวกับโชคลาภเขาจะมามาอยู่ใหม่ๆเขาจะมาลําให้ตลอดจะมาฟ้อลนลําคนหลายๆมือมาลําให้ถ้าคนอื่นก็วิ่งหนีแอเขายชิง้าจะมาว่าอาศัยอยู่ได้ถึงคืนหนึ่งก็เจ๋ง พอคืนหนึ่งไปบินบาแล้วถ้าอยู่ถึงสามคืนถือว่าเจ๋งเขาจะทายอย่างนี้ตลอดอาตมาก็อยู่ได้จากวันนั้นจะถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรแต่มีคนมาฟ้อนําให้สนองแต่ความเรื่องหวยเรื่องอะไรอาตมาไม่บอกญาติโยมไหมแต่ญาติโยมเขาเราก็บอกความฝันนี้วิตฝันให้แล้วเขาจะดีเองของเขาเขามีบุญเพราะว่าเขามาทําตรงนี้เขามาทําบุญตรงนี้บอกว่าเราทําบุญมาหลายที่แล้วลองมาดูตรงนี้ดูซิว่าทําแล้วจะถูกที่ถูกทางถูกการเวลาไหม เรามีแต่เหตนไม่ตายของเขาเสําเร็จทุกคนก็สมปาถนาบางคนถึงอลักษณไม่ทํางานที่บ้านมาอยู่นี่เชา้าถึงเย็นถึงกลับก็มีเพราะว่าเขาได้ทําบุญร่จิตใจก็มีความศรัทธาแล้วเขาก็มีความสบายใจเพิ่มขึ้นเพราะบางคนทํางานมาช่วยชีวิตยังลําบากอยู่เลยแต่เราก็อายุไม่นานก็ไม่รู้จะอยู่ได้กี่วันเพราะฉะนั้นเร่งทาบุญดีกว่ามา